สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูด่าน 8-5 ที่หลายๆคนปวดหัวนะ ด่านนี้บอสมันจะมี buff นะครับ มี buff ก็คือว่าถ้าเราโจมตีอาวุธที่แตกต่างสายกันจากการโจมตีครั้งก่อนหน้าเนี่ย damage จะถูกหักลง 60% นั่นหมายถึงว่าถ้าเรายิงสเปซสปะอะเดี๋ยวปืนกลบ้าง เดี๋ยว sniper บ้าง เดี๋ยวจรวดบ้าง อะไรเงี้ย มันจะมั่วไปหมด แล้วก็บอสจะเลือดเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มี skill ซ่อมแขนขาได้อีก ผมแนะนำให้เป็นสายปืนกลยิงไกลๆหน่อยนะครับ เพราะว่าบอสมันมีท่ากระทืบรอบตัว เพราะว่า เวลามันตอนกระทืบอะเราถอยออกมาเนี่ย อย่างน้อยเราจะได้ยิงตอดมันได้ด้วย เราจะได้ไม่เสีย turn ในการทำ damage นะครับ ทีนี้เรามาเตรียมตัวกันก่อนนะครับ ตัวที่เราจะใช้เนี่ยตัวหลักสำคัญเลยนะคือเอมิลี่นะครับเขาจะมี skill ลดเกราะบอส ฟีด้าจะมี skill หากินอยู่แล้ว เป็น skill โล่ที่ยิงต่อเนื่องได้ตลอดจนกว่า AP จะหมดนะ แมรี่ก็จะเป็นตัวยิงไกล วิลเลียมก็มี skill ตั้งป้อมนะครับ กดแล้วเขาก็จะยิงได้2ทีเหมือนกัน แล้วก็เซเว่นเป็นตัว heal อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำคัญเลยทุกคนขอให้มีโจมตีเชื่อมโยง ก็คือเวลาใครตีอ่ะทุกคนจะช่วยกันยิง ตามด้วย ทำให้ทำ damage ได้สูงสุดนะในแต่ละ turn สาย heal เขาก็จะมีโจมตีเชื่อมโยงนะเป็น passive แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่าสายปืน สายปืนก็มีโจมตีเชื่อมโยงเช่นกันนะครับ แล้วก็สายปืนไปเช็คที่แกนแกมมา2เนี่ย คนที่มีท่าเนี้ย skill เนี้ย ให้ปลดให้ได้นะครับ7แต้มนะ ใส่ชิปให้ครบ7แต้ม เพราะว่าเวลาเราไม่ได้ขยับไปไหนอ่ะ แล้วเราสั่งยิงเลยอ่ะ มันจะยิงได้2ที2ครั้ง ซึ่งเราทำ damage ได้คุ้มค่า แล้วส่วนฟีด้าเนี่ยครับ เราจะใช้ skill นี้นะ แล้วก็ใส่ของตามนี้เป็นหลักนะครับ จะใช้ ไฟฟ้า2กล่องนะ แล้วก็กระเป๋าหลังจะเป็นกระเป๋าลดเกราะนะครับ ใส่ประมาณนี้ แล้วก็ปลดท่าเวลาไม่ขยับโจมตีซ้ำ2ทีด้วย เอมิลี่นะครับ ท่านี้เป็นท่าลดเกราะ เดี๋ยวเราจะใช้ตอน turn ที่เรา จะทำลายชิ้นส่วนนะ เราจะใช้ก่อน ปลดโจมตีซ้ำ2ทีเหมือนกันนะครับ แกมมา2หุ่นก็ขับอะไรก็ได้ ขอให้ตีบวกเยอะๆหน่อย อัปเกรดเยอะๆ มันจะได้แบบไม่ตายไว วิลเลียมนะครับ เราท่านี้ลงไปด้วย เราจะใช้เพิ่มระยะยิงแล้วก็ยิงได้2ครั้ง แล้วก็ปลดโจมตี2ทีด้วยถ้าไม่ขยับ หุ่นมีอะไรก็ใส่ไปก่อน ขอแค่ อัพเลเวลเยอะๆ จะได้อึดๆครับ ใส่ปืนกล แมรี่ก็ตามนี้ครับ skill หุ่นก็ใส่อะไรไปก่อนก็ได้ อัพเวลเยอะๆเหมือนกัน ปลดโจมตี2ทีด้วยนะ ถ้าไม่ขยับ น้องเซเว่นไม่มีอะไรครับ เอาลงไป heal เฉยๆไป heal ไปซ่อม แต่ว่าก็ใส่ปืนกลให้เหมือนกัน นอกจากฟีด้าที่ใช้ shotgun แล้วที่เหลือจะให้ใช้ปืนกลให้หมดเลยนะครับ เพราะระยะยิงมันจะได้ไกลนะ ส่วนการเดินการวางตัวเริ่มต้นเนี่ยให้เดินตามนี้ไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไล่ไปอีกทีประมาณ turn ที่7นะครับ turn ที่7เนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีเพราะว่าชิ้นส่วนมันใกล้แตกแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงตอนนั้น ตอนนี้ให้เดินเล่นตามนี้ไปก่อนครับ เริ่มมาฟีด้าลงมายิงตัวนี้ก่อนครับ
Artillery primed and ready.
ต่อไปวิลเลียมเดินมาเปิดตั้งป้อมตรงนี้ครับ แล้วก็ยิง
Face my wrath!
แมรี่ตามมาซ้ำเลยครับ ใช้ท่า2จะได้แรงๆหน่อย
Watch and learn!
เอมิลี่นะครับเดินขึ้นไปดักปิดทางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ยิงธรรมดาไปก่อนนะ ไม่ต้องใช้ท่าอะไร เพราะเดี๋ยว AP ไม่พอตอนที่เราจะใช้
Maintain fire!
เซเว่นตามไปฮิวเอมิลี่ไว้ก่อนเดี๋ยวเลือดมันจะลดเยอะเกิน
Broken parts, we're on it.
โคจิตามมาปิดทางไว้ครับ เดี๋ยวเราจะต้อนบอสเข้ากำแพง
Is that the best you can do? Not bad. Not bad at all.
เริ่ม turn 2นะครับโคจิเดินมาซ่อมก่อน ฟีด้าลงมาเก็บตัวฮิลศัตรูก่อนนะครับ
Maintain fire!
เอมิลี่ขยับตามมาตีธรรมดาใส่บอสก่อนนะครับ
How about some extra service on the house?
เซเว่นนะครับขยับตามมาฮิว คนที่บาดเจ็บเตรียมไว้
Engine oil aroma
ก่อน
gets me every time. Broken parts, we're on it like oil on metal.
เอาวิลเลียมมาตอดเลือด sniper ข้างล่างก่อนทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเขาจะยิงได้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไปยิงบอสสักทีหนึ่งให้ทุกคนลุม
How about some extra service on the house?
Give the command.
แมรี่ขยับลงไปช่องหนึ่งครับไปดักทางไว้แล้วก็ใช้ท่า2ยิง
Consider surrendering now. It'll save us both.
Maintain fire!
Is that the best you can do?
ตอนนี้บอสจะกระทืบนะครับเซเว่น
No battle, no hustle.
ถอยมาตอดเก็บไอตัวซ่อมก่อน
Time to get those hands dirty.
Maintain fire!
เอาวิลเลียมยิงซ้ำไปเลยครับ แล้วก็มาเก็บสไนต่อ โปจิขยับออกมาฮิวเพื่อนหน่อย เอมิลี่ถอยออกมานอกวงครับแล้วก็ยิงกลับไปใช้ท่าธรรมดาพอ เดี๋ยวสังเกตว่าทุกคนจะยิง ข้ามรัศมี
How about some extra service on the house?
บอสเข้าไปได้เห็นไหม เนี่ยข้อดีของปืนกลที่ให้เอามา
Covering fire coming up!
ต่อด้วยแมรี่ครับถอยออกมายิงนอกวงเลย ใช้ท่า2ได้เลยนะแมรี่ไม่มีอะไรมาก เขาแค่ยิงเพื่อให้เพื่อนลุมแค่นั้นเอง
Consider surrendering now. It'll save us both a lot.
How about some extra service on the house? I'll help too.
ฟีด้ามาเก็บงานตัวสไนข้างล่างเลยครับ Turn นี้เราจะบีบเข้าไปแล้วเราจะบีบเข้าไปต้อนบอสแล้วไม่ให้บอสมันไปไหนให้มันอยู่เฉยๆซึ่งเราจะได้อยู่เฉยๆด้วยเราจะได้ยิงได้2ทีต่อ turn ตามที่เราต้องการ
Give the command.
step เดิมเลยครับแมรี่เข้าไปก่อนใช้ท่า2ยิงได้เลย
Watch and learn! Not bad. Not bad at all.
Where's the target?
ก็โปจิตามไปช่วยแมรี่หน่อยเลือดลดค่อนข้างเยอะแล้ว ฟีด้าเข้าไปประจำ ที่ป
Think before you act.
ระชิดปิดทางไว้ครับแล้วก็ยิงธรรมดาไป
How about some extra service on the house? I'll help too.
เอมิลี่เข้าไปปิดทางครับแล้วก็ใช้ท่าแรกยิงไปก่อนนะยังไม่ต้องใช้ skill เช็คเลือดบอสแล้วยังไม่มีอะไรใกล้แตกก็ตอดไปก่อน
<sighs>
เซเว่น มาฮิว
Engine oil aroma gets me every time.
วิลเลียมก่อนเดี๋ยววิลเลียมมันจะเข้าข้างในแล้ว เราฮิวเตรียมพร้อมไว้ก่อนครับ
Broken parts, we're on it like oil on metal.
วิลเลียมยิงบอสไปก่อนทีหนึ่งนะครับ
Artillery primed and ready.
ส่วนอีกทีนึงเนี่ยให้เราปลด skill ตั้งป้อมแล้วเดินขยับไปทางซ้ายหน่อย
Kick its ass.
Face my wrath!
บอสจะกระทืบอีกแล้วถอยออกมายิงวงนอกครับเหมือนเดิมเลยสูตรเดิม ช่วงนี้เราจะตอดเลือดบอสไปก่อนนะให้บอสมันแขนใกล้ๆแตกอะเราหยุดก่อนอย่าเพิ่งทำอะไร ลองดูไปด้วยให้บอสเหลือแบบใกล้ๆแตกอะแล้วหยุดทำ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เตรียมแล้วมันจะเข้า
Not bad.
สู่
Not bad at all.
ช่วง2 turn ที่เราจะจัดการบอสรวดเดียว
Kick its ass.
ไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยคือตอดเลือดเฉยๆ เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงครับ เอมิลี่ยิงอยู่วงนอกนะครับใช้ท่าหนึ่งยิงไปก่อน
Maintain fire!
Covering fire coming up!
ช่วงนี้เซเว่นคอยฮิ วเพื่อนไปก่อนนะ
Broken parts, we're on it like oil on metal.
วิลเลียมถอยออกมาแล้วก็ยิงกลับเข้าไปครับ คอยเช็คเลือดบอสด้วยนะช่วงนี้เพราะบอส damage น่าจะใกล้ละใกล้แตกละ
I'll help too.
ฟีด้าถอยออกมาก่อนทำอะไรไม่ได้เพราะว่ายิงไม่ถึง
Before you act.
โอเค turn นี้บอสใกล้แตกแล้วเราจะตอดไปอีกนิดนึง ตอดแล้วค่อยเช็คไปด้วยนะตอดแขนมันอะ ตอดแขนมันให้ใกล้ๆแตกพอนะ คือไม่ต้องไปย้ำจนมันแตก
Really think this through?
เลยนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะฮิวกลับมาเดี๋ยวเราจะทำ damage ไม่ทันช่วงนี้ตอดไปให้มันใกล้ๆแล้วหยุด นะเดี๋ยวลองดูผมจะตอดไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมจะคอยเช็คเลือดเรื่อยๆเดี๋ยวให้หยุดตอนไหนแล้วผมจะโชว์ให้ดู
Maintain fire!
Watch and learn!
อันเนี้ยช่วงนี้แขนใกล้แตกแล้วเราจะดู
How about some extra service on the house?
อย่าให้มัน แตกนะถ้ามัน ใกล้ๆแตกเราหยุดเลยเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว
I'll help too.
อย่าเพิ่งให้มันแตก turn นี้
Think before you act.
นะฟรีด้าถ้ายิงอีกทีไม่ได้แล้วเราหยุดก่อน ถ้างั้นเราเข้าไปประจำที่เลย เตรียมจัดการใน turn ถัดไปแล้ว นะแขนมันใกล้แตกแล้วว่าอีกนิดเดียว เราจะรอก่อนยื้อไว้ก่อน นะไป standby ไว้
Engine oil
Artillery primed and ready.
เนี่ยทุกคนเดินไป standby เตรียมไว้ก่อนเลยไม่ต้องทำอะไรละ นี่ก็ฮิวไปให้เรียบร้อยเดี๋ยว turn หน้าของจริง ละ
Broken parts.
เราจะ รวดเดียวจบ
We're on it like oil on metal.
ไอ้บอสตัวนี้ต้องรวดเดียวจบนะไปแบบไปต่อค้างค้างคาคาไม่ได้ มันฮิวกลับมานี่จบเลย โอเค turn นี้มันกระทืบก็จริงแต่เราไม่ต้องถอยแล้วเพราะว่าชิ้นส่วนมันจะแตกกันหมดแล้วเราก็ลุยให้มันแตก turn นี้ไปเลยแล้วเดี๋ยว turn หน้ามันจะ stun รอบนึง มันจะทำอะไรไม่ได้มันยังไม่ฮิวแล้วเดี๋ยว2 turn นั่นแหละเราจัดการเปิดด้วยเอมิลี่เปิดลดเกราะเลยท่า4 AP เห็นไหม เมื่อกี้ที่ให้ยื้อไว้ไม่ต้องใช้ AP เปลืองเนี่ยเปิดลดเกราะปอดก่อนเลยอันดับ แรก
I'm giving this all I've got.
แล้วเราอยู่กับที่เห็นไหมเราจะไม่ได้ขยับในการล็อกให้บอสอยู่กับที่เราจะได้อยู่กับที่ด้วยเราจะได้ยิง2ทีเห็นไหมเอมิลี่เขายิง2ทีได้ ทีที่2นี่ยิงธรรมดานะเดี๋ยวจะ save AP ไว้ turn หน้าเราจะใช้ลดเกราะอี กรอบ
How about some extra service on the house?
Covering fire coming up!
บอสแขนแตกแล้วมันตีเราไม่ได้แล้วยกเว้นมันเหลือแต่ปืนกลางปืนกลางคือไรเฟิลซึ่งถ้าเราอยู่ใกล้ๆมันจะสวนไม่ ได้
Really think this through?
แมรี่ใช้ท่า2ยิงต่อไปเลยขาจะแตกแล้วเดี๋ยวขาแตกก็จบเพราะว่ามันกระทืบไม่ได้
Consider surrendering now. It'll
Maintain fire!
I'll help too.
เรียบร้อยขาแตกจบ ทำอะไรไม่ได้แล้วทีนี้เราต้องอยู่ใกล้ๆวิลเลียมเดินขยับไปหน่อยนึงแล้วก็เปิดท่าตั้งป้อมตรงนี้เลย ก็จะยิงได้2ทีเหมือนเดิม
Face my wrath!
แล้วก็จัดไปเลยยิง2ทีไป มันสวนไม่ได้เพราะเราอยู่ติดตัวไงเนี่ยถึงบอกให้ต้อนล็อกมาตรงนี้
I'll help too.
ยิงฟรีเอาง่ายๆหลังจากเนี้ย ต่อไป เซเว่นตัวซ่อมนะไม่ต้องสนอะไรแล้วยิงตามเขาไปเลยไม่ต้องไปฮิวใครละ ยิงไปเลย
Maintain fire!
เพื่อให้ทุกคนยิงโต้ตอบตาม ฟีด้าเปิดโล่เลย เปิด skill ไม้ตายแล้วยิงรัวอัดไปเลย
Take your last breath.
รัวยาวๆ ทีนี้บอสมันจะเดินหนีไปอีก เราก็เอาตัวที่อยู่ใกล้ยิงไปก่อน เพราะว่ามันจะได้สวนไม่ได้
Got it.
เปิดด้วยเอมิลี่ลดเกาะเหมือนเดิม เปิดฉากด้วยลดเกาะก่อน
Let's pray.
Act.
Turn นี้ turn สุดท้ายแล้ว มีอะไรก็ใส่ไปให้หมด เซเว่นฮิลฟีด้าซะหน่อย
Broken parts, we're on it like oil on metal.
เอาแมรี่ใช้ท่าสองยิงต่อไปเลยครับ ลุมยิงแล้วตอนนี้
Maintain fire!
I'll help too.
Think before you act.
วิลเลียมไม่ต้องขยับแล้วยิงอัดเข้าไปเลยสองทีเลย เลือดมันเยอะอยู่ มันพอรับได้อยู่
How about some extra service on the house?
เขาก็จะ ตีตอบโต้ไปเนี่ยช่วยกันลุมเห็นปะที่บอกให้ปลด skill เพราะอย่างนี้ วิลเลียมอัดไปอีกทีนึง แมรี่เหลืออีกที แมรี่เหลือช่วยอีกทีนึง โอเคหมด เรียบร้อยจบ ผ่านแล้วนะ ลองไปเล่นดูครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ damage กับหุ่นนะหุ่น up เวลให้เยอะๆ
Great job! But remember,
มันจะได้อึดๆ จะได้ไม่ตายไว แขนเขินไม่แตก แล้วก็ damage ก็ประมาณนี้ ที่เหลือไปปลดแกมมาให้ได้นะ แล้วก็อยู่ที่ damage อาวุธนะครับ ลองไล่ดูอาวุธได้มาใหม่ก็ลองมาลงทีนึงแบบใช้ step ผมอะลองมาลงทีนึงเอาไหวก็ไหวไม่ไหวก็ช่างมันนะ ไม่ต้องไปฝืนมาก แต่เดินตามผมอะบอสมันจะถูกต้อนให้เข้าไปตรงนั้น มันจะขยับไม่ได้ แล้วเราก็จะไม่ต้องขยับมากเพื่อใช้ความสามารถของแกมมา2ที่ยิงได้2ครั้งถ้าเราไม่ได้ขยับที่ผมให้ปลดนั่นเอง ตัวถ้าไม่มีแบบนี้ก็รอไปก่อนนะ รอแบบรอตู้หน้ามาหลุด rate มาอะไรก็ได้นะ ลองดู ใครมีโรซ่าก็เอาโรซ่ามาแทนวิลเลียมก็ได้ ใช้ได้เหมือนกันนะ ขอให้เป็นปืนกลแล้วก็มีโจมตีช่วยเหลือ โอเค แล้วก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ขอให้ผ่านกันทุกคนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ